เราจะพามาดูวิธีประกอบน้ำพุรุ่นนี้กันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาประกอบฐานก่อนเลย ฐานเนี่ยจะเป็นไม้นะคะ เราจะใส่เข้าหากันในแนวทะแยงแบบนี้นะคะทุกคน แบบนี้นะ ดูอีกทีนะคะ วางทับกันแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้เองนะคะ ก็จะได้เป็นฐานไม้ จากนั้นนะคะ ให้นำอ่างมาวางลงค่ะ ด้านที่วางด้านหน้านะคะ จะเป็นเส้นหยิกหยักหยิกหยักแบบนี้นะ ขั้นตอนถัดมาค่ะ ที่ตัวน้ำพุนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะเอาสายยางมาเสียบใส่ค่ะ ให้ได้ในลักษณะแบบนี้ค่ะ เมื่อเสียบใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ตัวปั๊มน้ำเนี่ยมาเสียบต่อกับสายยางค่ะ แล้วก็วางลงบนอ่างน้ำพุนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ทุกคนยังมีกังหันค่ะ กังหันเนี่ยจะได้แยกชิ้นส่วนไปนะคะ จะได้ไปแบบนี้เลย วิธีประกอบนะคะ เราก็จะเอาไม้กังหันค่ะใส่เข้าไปก่อนในตัวกังหันนะ แล้วเอากังหันอีกตัวนะคะ มาประกบติดแล้วก็บีบเข้าหากันให้แน่นแบบนี้ค่ะ แล้วก็วางลงได้เลยนะคะ จากนั้นเนี่ยก็เอาตัวองค์สังกัจจายน์น้อยเนี่ยเราจะมีแผ่นกาว 3M นะคะ ติดไว้ให้นะ ลอกแล้วก็วางลงแบบนี้เลย จะได้ไม่โยกเยกร่วงแตกนะคะ จากนั้นนะคะ ทุกคนก็เติมน้ำใส่ในอ่างน้ำพุได้เลยค่ะ เติมให้ท่วมปั๊มน้ำนะคะ ตรงนี้เนี่ยสามารถเอาพุ่มไม้ต้นไม้มาวางได้นะ เซตนี้เราไม่มีแถมพุ่มไม้นะคะ จากนั้นค่ะก็เสียบปลั๊กไฟใช้งานได้เลย อันนี้ปั๊มน้ำไปบวกสูตรน้ำก็จะแรงประมาณนี้นะคะ ถ้าใครต้องการน้ำเบากว่านี้นะก็สามารถปรับระดับปั๊มน้ำให้เหลือครึ่งนึงค่ะ แล้วก็ลองเสียบปลั๊กไฟดูได้เลยนะคะ ว่าความแรงประมาณนี้พอไหม เพียงเท่านี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีประกอบรุ่นนี้นะ ถ้าน้ำยังกระเด็นอยู่นะคะ อีกวิธีก็ง่ายๆเลยคือยกกังหันออกเลยค่ะทุกคน ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสว่าต้องมีกังหันนะคะ ก็ยกออกได้เลย แต่จริงๆ ถ้าเบาปั๊มน้ำแล้วเนี่ยน้ำมันก็กระเด็นนิดหน่อยค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ขอเน้นย้ำอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือรุ่นนี้เนี่ยจะไม่มีพุ่มไม้แถมให้นะ อันนี้เราเอามาใส่ตกแต่งเองนะคะ ถ้าใครอยากใส่อยากตกแต่งเนี่ยก็ซื้อต้นไม้มาใส่เพิ่มได้เลยค่ะ